สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วกับเกม Apex นะครับ วันนี้ผมมี 10 trick ดีๆ มานำเสนอเกี่ยวกับเกม Apex Legends นะครับ ไปดูวิธีแรกกันเลยครับ โดยการบินแบบหายตัวในเกมนี้นะครับ ในขณะที่เราเล่นตัวละครเวทเนี่ย เมื่อเราไต่เชือกบอลลูนขึ้นมาเนี่ย เราสามารถกด Q ก่อนออกตัวบินได้นะครับ จะทำให้เราหายตัวในขณะที่เราบินอยู่นะครับ วิธีนี้นะครับ ถ้าเราฝึกกด Q ก่อนออกตัวดีๆ จะทำให้เรามีเวลาหายตัวมากขึ้นในตอนที่เราบินออกมา วงสีฟ้านะครับ นอกจากจะเป็น High Tier ยังเพิ่มโอกาส drop ปืนที่แต่งเต็มหรือว่าปืนที่เป็นสีทอง นี่ครับ ปืน Prowler อันนี้ก็สามารถหาได้ในที่ที่มีวงสีทองนะครับ โดยปืนทองเกมนี้ไม่สามารถถอดของแต่งปืนของมันได้นะครับ ตาม map เกมนี้นะครับ จะมีหุ่นยนต์นะครับที่อยู่ในหน้า loot box คอยส่งเสียงเรียกให้เราไปตีมันเพื่อหาของที่อยู่ในนั้นครับ อย่างสีม่วงก็จะเป็นของสีม่วงออกมานะครับ ทองก็จะมีของสีทองออกมาเลย ในขณะที่เพื่อนเรา down อยู่ไกลๆนะครับ เราสามารถสร้าง warp ให้เพื่อนเข้ามาใน warp ของเรา จะทำให้เราเนี่ยได้มีพื้นที่ที่ปลอดภัยในการชุบเพื่อนอย่างสบายนะครับ นี่ครับวิธีนี้ผมพาเพื่อนกลับมาบนหลังคานะครับ แต่ก็ควรระวังนะครับ อันนี้ผมเหลือ2คนไม่มีคนดูประตูให้นะฮะ อาจจะมีคนตามมายิงต่อได้นะครับ เราสามารถขอกระสุนจากเพื่อนร่วมทีมนะครับ ให้เราเปิดกระเป๋าขึ้นมาและคลิกเมาส์กลางที่ปืนเพื่อขอกระสุนปืน หรือคลิกของแต่งปืนเพื่อบอกว่าเราอยากได้ของแต่งนั้นๆนะฮะ อุปกรณ์ต่างๆก็ได้นะครับ วิธีนี้จะได้ประโยชน์อย่างมากนะครับ เมื่อเรากดเล่นคนเดียวและเจอเพื่อนร่วมทีมแบบนี้นะครับ
Gua adanya jarak dekat shotgun.
เกมนี้นะครับ ในขณะที่เรา down เราสามารถลุกขึ้นมาเองได้ โดยเรามี knockdown shield สีทอง เมื่อเรา knock down จะมีปุ่ม E ด้านล่างนะครับ ทำให้เราสามารถลุกขึ้นมาเองได้ในเวลาที่เรา down แต่แนะนำว่าให้ใช้ยามจำเป็นนะครับ เพราะว่ามันใช้ได้แค่ครั้งเดียว เป็นอีกหนึ่ง trick ที่มีประโยชน์สำหรับตัวละครเวทนะครับ นั่นคือการหายตัวไปวาง warp วิธีนี้จะใช้ได้เปรียบอย่างมากในการที่ศัตรูเห็นเราแล้ว จะพาเพื่อนย้ายตำแหน่งไปยิงแบบไม่ทันตั้งตัวได้ครับ เมื่อเรายิงศัตรูอยู่นะครับ แล้วโดน smoke บังเนี่ย เราสามารถมองทะลุ smoke นั้นด้วย scope ทองนะฮะ scope ทองจะทำให้เราสามารถเล็งทะลุ smoke ได้นะครับ โดยการเคลื่อนไหวเนี่ยจะเป็นแบบ real time เลยนะครับ บนหัวบนหัว ปืน Prowler เป็นปืนที่หลายคนมองข้าม เนื่องจากการยิงแบบ Burst Mode ของมันเนี่ยกากมาก แต่เมื่อเราได้ mod ที่ทำให้มันยิง Full Auto ได้นะครับ ปืนนี้จะเป็นปืนที่โหดขึ้นมาก เพราะมันเป็น SMG ที่ใช้ Heavy Mag นะครับ ดังนั้นมันจึงเป็นปืน SMG ที่แรงมาก
Reloading. Enemy down. Reloading. Reloading.
เราสามารถรู้วงถัดไปล่วงหน้าโดยการใช้เจ้าตัวหุ่นยนต์นะครับ เชื่อมต่อกับเสาอากาศตาม map แล้วมันจะมีวงสีเขียวขึ้นมาใน map ของเรา นั่นคือวงถัดไปครับ วิธีนี้จะทำให้เราได้เปรียบในการเคลื่อนที่ไปวงถัดไปนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วกับ 10 trick ครับ ส่วนคลิปถัดไปจะเป็นคลิปอะไร กด Subscribe รอไว้ได้เลยครับ